สบายดีไหม วิวก็ไฟดับ แกะเออมากินข้าวนำกัน
สบายดีมาพบกับช่องโบอิ้งเวียงจันทน์ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ครอบครัวน้อยๆของพวกเราในเด้อขอบใจหลายๆ
แซ่บบ่แซ่บบ่ใบคำกินแก้วมังกรแต่แซ่บแต่แซ่บซื้อใบคำกับซื้อใบเงิน เจ้าใบคำเจ้าใบเงินผู้นี้ซื้อใบคำผู้นี้ซื้อใบเงินโอ้วิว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 อย่าซีดอย่าซีดซีดน้ำใส่แม่สบายดีไหมสบายดีไหมฮายสบายดีวันนี้มาพบกับช่องโบอิ้งเวียงจันทน์วันนี้เราก็สิมาเฮ็ดต้มหัวหมูจ้ำแจ่วส้มเนาะแล้วก็ต้มหน่อไม้แล้วก็จะเฮ็ดอันคั่วคั่วซี้นหมูใส่ใบกะเพราหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่ขิงใส่หัวหอมหน่อยหนึ่งเนาะอันนั้นก็กระเทียมแล้วเมนูมื้อนี้เนาะก็จะมีคั่วคั่วซี้นหมูใส่ใบกะเพราอีหยังลูกอีหยังลูกไปอีกว่ะอ่ะทูๆก่อนทูๆทูๆทูๆไว้สบายดีไหมสบายดีสบายดีสบายดีต้มต้มหัวหมูจ้ำแจ่วส้มเนาะเดี๋ยวสิมาตำตำแจ่วส้มกันเลย เฮ็ดหยังบิว หมดกัดวะลูก หึ ไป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  ไปขึ้นเทิงเฮือนไป สิงโต สิงโต ไปไป ไปค้ำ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  ไปค้ำเอ้ย ไปค้ำ มื้อนี้บิวสิมาตำแจ่วส้มเด้อ อ่ะตำไว้ลูก กำลังตำแจ่วส้มเนาะทุกคน บิวอยู่กำลังตำเบิ่งการ์ตูนท่าแม่เด้อ เห็นบ่แม่ไปเฮ็ดความกินก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายไป บ๊ายบาย บิว บิวก็พอเตรียม เตรียมไปขี่รถลิ้น ไปซื้ออย่างบ่ บ๊ายบายบ๊ายบายบิว บ่เห็นต้นมะฮุงบัง บ๊ายบาย หลังจากอัน บิวก็พอไปแล้วก็ฮิบมาเฮ็ดความกินได้บัดนี้นะ ยังยังเขายังพันขวเถอะอันหัวหมูเขาป่งอ่ะ ข้าง หม้อข้าว หน่อไม้หน่อไม้กับแจ่วส้มเขาก็แล้วแล้วเนาะ วันนี้เขาก็สิมาคั่วได้บัดนี้ เอาน้ำมันใส่น้อยนึง เอากระเทียมลงใส่เนาะ เอาซีนลงใส่เนาะ เอาอันนั้น ขิงใส่ ขิงกับหอม ใส่น้อยนึง ใส่แป้งนัวเนาะ ใส่แป้งนัวลงไป ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลน้อยนึง ตามด้วยซอสหอยเนาะ ใส่หน่อยนึงคือกัน ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงเนาะ พวกเขาก็แล้วแล้วนะ พอดีบิวมาไปใช่ละ บิวเฮ็ดหยังบิว ได้ยังฮะ
บิวได้สลี แม่ได้เป๊ปซี่ พ่อได้เบียร์
ตายแล้วตายแล้ว
แกะ
แกะ แกะป่ะ
อืม แกะ
เอาถูๆก่อนถูๆถูๆปู
น้ำน้ำ
อันนี้ก็คือเมนูของเราในมื้อนี้เนาะ มีคั่ว คั่วซี้นหมูใส่ใบกะเพรา ใส่ขิง แล้วก็ หัวหมูเนาะอันนี้ หัวหมูจ้ำแจ่วส้ม แล้วก็ต้มแล้วก็หน่อไม้กินง่ายๆธรรมดา อันนี้ขาไก่ ทอดขาไก่ ไข่บิว ขาไก่กับขนม มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน มาเด้อสุภสุคน มากินข้าวแลง โอ้ตอนนี้ไฟบ้านเราก็ดับเนาะ ไฟดับ เป็นอย่างบิว
เดา
ไฟดับว่ะ
เดา
ฮะ ไฟดับ ไฟดับย่างออกมานอกเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ ตอนแลง ซิงโก้โมนี่ ค่อยค่ำยามแลง ให้อย่างบิว บิว พัดลมน้อยฮ้อน ฮ้อนแฮงระวังมือเราเข้าหู ไปบิวเข้าไปในเฮือนไป เข้าไปในเฮือนเด้อ ไป ไปแม่ไปส่งไป เข้าไปในเฮือนฮ้อน ยุง ขิวควันไฟพร้อม ไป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  จับมือจับมือจับมือกัน
อืม
ไฟดับ อยู่พี่ก็ไฟดับ
เจ็บตา
มืดตื้อ
เจ็บตา
ๆบ่เห็นฮอดประตู
ประตูดังดิ
บ่เห็นฮอดประตูยังมาบ้านประตู
เจ็บเอ้ยน้ำผึ้ง
ประตูไต้เทียน ไฟไม่มา เอ
อุ้ยก็ไม่เอา เอ
บี
มันที่มันที่ มันที่ตัดอีกเรื่องผมมันเรื่องโบ ไม่อย่างละ
พอดี พอดีไฟมาแล้วเนาะ เอามูนี่ออกไปว่ะ มูนี่ออกไปนอกไป เอาบิว ไฮสบายดี วันนี้มาพบกับช่องโบอิ้งเวียงจันทน์มาเด้อมากินข้าวนำกัน วันนี้เห็ดคั่ว เห็ดคั่วแล้วจ้ะ ต้มหน่อไม้แล้วก็ต้มหูหมู พอดีไฟไฟห่างกันมา โอ้ค่อยๆบิวค่อยๆประตูสิพัง อืมบ่กวนบ่กวน กินบ่นี่ไก่นี่ <laughs> บิวยัดเอาไหมกินบ่บิว มีบ่อมดิวบ่แม่นได้อมนะ เหรอ ไม่กินข้าวไปกินข้าวจะคำไป อ่ะอ่ะมามาไป
ไข่ละฟอนนะ
อ๋อบ่กินข้าวกับแม่ป่ะ มาไหม บ่กินแล้วนะอิ่มแล้วนะ กินขนมอัน ทอดเบิดบักหลายๆ ฮ้อนนอนย้ายไปย้ายมา มาฮอดนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อน ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปอารมณ์กันได้เด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย.